นะครับเพราะฉะนั้นฝากนิดหนึ่งก่อนที่จะออกจากในจุดตรงนั้นดูนิดหนึ่งความเรียบร้อยต่างๆว่าทุกอย่างดับสนิทแล้วนะครับและส่วนของราคาสินค้าเพื่อเป็นการป้องกันการฉวยโอกาสและเอาเปรียบประชาชนในช่วงของเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ที่ต้องถือว่ามีการจับจ่ายอย่างคึกคักโดยเฉพาะเมื่อวานที่เป็นวันจ่ายนะครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้ออกตรวจเครื่องชั่งสินค้าอาหารสดอาหารแห้งและก็ไปถึงราคาทองคำด้วยพร้อมกับแนะประชาชนนะครับหากพบเห็นการใช้เครื่องชั่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่มีความเป็นธรรมด้านของราคาแจ้งสายด่วนได้เลยนะครับที่หนึ่งห้าหกเก้าครับ หลังลงพื้นที่ตลาดกรมภูทะเรศนะครับหรือว่าตลาดเก่าเยาวราชรวมไปจนถึงแมคโครและโลตัสสาขาแจ้งวัฒนะในวันจ่ายของเทศกาลตรุษจีนเมื่อวานนี้นะครับร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่าปีนี้ประชาชนกลับมาจับจ่ายใช้สอยกันคึกคักมากกว่าปีที่แล้วโดยกรมการค้าภายในครับได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกสำรวจสถานการณ์ราคาและปริมาณสินค้าเป็นประจำทุกวันรวมทั้งตรวจสอบเครื่องชั่งตวงวัดรวมทั้งการตรวจสอบให้คำรับรองก่อนนำทั้งเครื่องชั่งตวงวัดที่จะออกมาใช้นะครับและการตรวจสอบความเที่ยงระหว่างการใช้งานด้วยเพื่อรักษาความเป็นธรรมให้กับประชาชนผู้บริโภคให้ได้รับสินค้าในปริมาณและน้ำหนักที่ถูกต้องครบถ้วนจึงเน้นย้ำนะครับให้พ่อค้าแม่ค้านั้นใช้เครื่องชั่งในการขายที่ผ่านการตรวจสอบและให้คำรับรองจากกรมการค้าภายในโดยหากค้าขายโดยใช้เครื่องชั่งที่ไม่ผ่านการตรวจสอบให้คำรับรองอันนี้มีโทษจำคุกนะครับไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากพบว่ามีการดัดแปลงแก้ไขเครื่องชั่งเพื่อเอาเปรียบประชาชนจะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน สองแสนแปดหมื่น บาทในส่วนของประชาชนนะครับแนะนำแบบนี้ครับว่าให้สังเกตเครื่องชั่งเมื่อซื้อสินค้าด้วย
อืม
สิ่งที่ต้องดูก็คือ หนึ่ง ควรสังเกตเข็มเข็มที่มันชี้เนี่ยนะฮะอยู่บนเครื่องชั่งว่ามันเริ่มต้นที่เลขศูนย์หรือไม่รวมทั้งดูที่ตัวเครื่องว่ามีเครื่องหมายรับรองและสติ๊กเกอร์ตรวจประจำปีที่กรมการค้าภายในออกให้หรือไม่ครับกรณีพบเห็นการใช้เครื่องชั่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ได้ความเป็นธรรมด้านราคาอย่างที่บอกไปสายด่วนฮะหนึ่งห้าหกเก้าหรือว่าจะแจ้งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดรวมไปถึงสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดในพื้นที่ด้วยครับ
อืมก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาได้นะคะ คุณผู้ชมที่ไปจับจ่ายกันนะคะ